สวัสดีค่ะ มากินทุเรียนอีกจ้า นี่จ้ะ เหลืออยู่พูหนึ่ง ใหญ่เลยจ้ะ เหลืออยู่หนึ่งพู เดี๋ยวจะจับให้พี่น้องเบิ่ง นี่เลย ใหญ่หลาย นี่ โลละ 80 บาทจ้า ตั้งแต่วันนั้นน่ะจ้ะ กินบ่ได้หมด ซื้อมาลูกหนึ่ง 300 กว่าบาท แซ่บ มื้อนี้บ่มีคนกวนจ้ะ อยู่ห้องผู้เดียว อยู่ห้องผู้เดียว กินทุเรียนเน้นๆ เลยจ้ะ นี่เข้าไปก่อน หวานมันจ้ะ แซ่บ ยังบ่เห็นหยังเม็ดมาเลยจ้ะ เลอะ พยายามหาเม็ดมันจ้ะ แทบจะบ่เห็นเลย เนื้อหลายๆ จ้ะ เม็ดนิดนึง ฟินจ้ะ ฟิน แซ่บหลาย ถ้ากินตอนเย็นอาจจะมีคนก่อกวนจ้ะ แต่ถ้ากินเวลานี้ปลอดโปร่ง คนก่อกวนไปเฮ็ดงาน เพิ่นกินนำบ่ได้จ้ะ เพิ่นก็เลยกวนเฮา <laughs> เม็ดนิดเดียว แมวออกมาแล้ว เม็ดน้อยๆ รีบๆ จ้ะ ฟิน แซ่บจ้ะ พูนี่จะเหลือไว้กินตอนเย็นจ้ะ <laughs> มันพูใหญ่เกินจ้ะ บ่ไหว คิดถึงแม่นะจ้ะ แม่ก็มักกินทุเรียน คำสุดท้าย แซ่บจ้า แซ่บหลายๆ นี่จ้ะ เหลือไว้อันนึง เหลือไว้พูนึง อุ๊ย ตอนแลงจัดค่ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ